ก็มาสวัสดีกับ FC อีกแล้วนะครับ วันนี้แอดก็มีเหรียญ 10 บาทมาฝากให้ FC ได้ดูได้ชมกันอีกหนึ่งเหรียญ เผื่อ FC ท่านใดเจอก็จะได้เก็บไว้ได้นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญ 10 ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ด้านหน้าตรงกลางเหรียญก็จะปั๊มเป็นรูปของพระองค์ท่านไว้นะครับ วงในขอบเหรียญก็จะปั๊มคำว่า มหาวชิราลงกรณรัชกาลที่ 10 ไว้นะครับ มหาวชิราลงกรณนะครับ รัชกาลที่ 10 เป็นอีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งปีพ.ศ. ที่แอดก็อยากให้ FC เก็บกันนะครับ เพราะว่าในอนาคตเหรียญ 10 ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. นี้ ย่อมมีราคาแน่นอนนะครับ FC เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ สวยงามนะครับ แต่สภาพผ่านการใช้งานมาแล้ว อันนี้ก็เป็นรอยตัดขอบเหรียญนะครับ ก็จะเหมือนเหรียญ 10 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 แหละครับ ด้านหลังเหรียญตรงกลางก็จะปั๊มเป็นพระปรมาภิไธยย่อ วชล นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะครับ วงในขอบเหรียญก็จะปั๊มว่าประเทศไทย พ.ศ. 2561 นะครับ ด้านล่างก็จะปั๊มเลข 10 ไทย แล้วก็คำว่าบาท แล้วก็เลข 10 อาราบิกไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่แอดก็เอามาฝากให้ FC ได้ดูได้ชม เพราะว่าในอนาคตปี 61 นี้ ย่อมมีราคาแน่นอนนะครับ เพราะเป็นปีแรกของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ที่ทำเหรียญ 10 ออกมา เป็นปี 2561 นะครับ และเป็นปีที่ท่านได้ขึ้นครองราชย์นะครับ ก็เอามาฝากให้ FC ได้ดูได้ชม เจอเก็บไว้ได้เลยนะครับ แอดรับประกันว่าในอนาคตมีราคาแน่นะครับ 2561 นี้นะครับ นี่ครับ อันนี้สภาพผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ก็ยังคงสภาพความสวยงามให้เห็นอยู่นะครับ ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับ ที่คอยกดกระดิ่งการแจ้งเตือนและกด Subscribe ไว้ให้แอด ขอบคุณครับ นี่นะครับวชล พระปรมาภิไธยย่อของพระองค์ท่านนะครับ 2561 นะครับ เป็นอีกหนึ่งปีพ.ศ. ที่ควรเก็บนะครับ สวยงามครับ